จินสามีหนิงซัดเดือดแซนไล่ปมแตงโมไม่สนปอลูกเขยตำรวจใหญ่ถ้าไม่ถูกขอสู้จินจรินธรรมวัฒนะสามีหนิงปณิตาที่เฝ้าติดตามประเด็นข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดามาตลอดติดตามการไขปริศนาปมตกเรือพร้อมๆกับคนในวงการบันเทิงและคนในสังคมล่าสุดจินโพสต์ภาพขณะติดตามข่าวแซนหนึ่งในเพื่อนบนสปีดโบ๊ทซึ่งเห็นนาทีแตงโมตกเรือออกมาไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์พร้อมขอโทษที่ไม่ดูแลแตงโมให้ดีจนพลัดตกเรือเสียชีวิตพร้อมแคปชั่นว่าเพื่อนเพิ่งเสียยังมีเวลาไลฟ์อธิบายได้อย่าพูดดีกว่านะครับคุณผมว่าคุณอยู่เฉยๆแบบที่คุณทำนะแบบไม่สนใจเพื่อนไม่สนใจอะไรอะนะเพื่อนตกเรือกูเหนื่อยกูปวดตามากกูกลับแล้วนะไม่ต้องหาหรอกให้คนอื่นหาไปทำไปเถอะเพราะคนที่มาช่วยหายังหาคุณไม่เจอเลยครับทั้งที่คุณเป็นคนบอกว่าคุณโทรแจ้งมาทำแบบนี้มันไม่ทันละครับมีแต่งหน้ากลางไลฟ์แก้ไฟให้สว่างสัตว์เอ้ยเงียบไปเถอะอีดอกจบนะไม่พอใจก็ฟ้องกูมาเลยเพราะเรื่องนี้ผมติดตามมาตลอดทราบมาว่าแตงโมน่ารักมากจากภรรยางั้นผมจะด่าหมดละถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้องไม่ใช่แค่คุณนะที่ผมจะด่าผมจะด่าแม่งหมดอะเขาต้องไม่ตายฟรีเพราะเขาเป็นคนดีจบนะนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ถึงปอว่าพ่อตาของปอเป็นนายตำรวจใหญ่งานนี้ความยุติธรรม versus อิทธิพลอำนาจเงินซึ่งจินได้เข้ามาตอบชัดๆเลยว่าพ่อตาเขาจะเป็นใครผมไม่สนครับผมว่าตำรวจก็ต้องทำตามสิ่งที่ถูกต้องครับผมเชื่อถ้าจะมาช่วยกันเพราะลูกเขยนายก็คงไม่ถูกต้องแน่นอนครับซึ่งผมไม่รู้เลยว่าพ่อตาของเขาเป็นตำรวจจนตอนนี้ที่ได้อ่านคอมเมนต์นี้แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องผมก็จะสู้ครับไม่ต้องห่วงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ